สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่กันที่ปฐมกาลบทที่ สิบสี่ นะคะ บทนี้จะเล่าถึงการทำสงครามระหว่างกษัตริย์ ห้า คน กับกษัตริย์ สี่ คนนะคะ และเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่อับราฮัมนั้นช่วยหลานของเขา ซึ่ง ช่วยโลทนั่นเองนะคะ ซึ่งถูกจับไปในระหว่างสงครามด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ สงครามระหว่างกษัตริย์ เก้า คนนะคะ กษัตริย์ สี่ องค์นำโดย เคโดลาโอเมนะคะ ต่อสู้กับกษัตริย์ ห้า องค์ในหุบเขาสิทธิม เมืองโสโดมและ โกโมรานะคะ ถูกปล้น และโลทซึ่งอาศัยอยู่ในโสโดมก็ถูกจับไปด้วยนะคะ อับราฮัมได้ช่วยโลท เมื่ออับราฮัมทราบข่าวว่าโลทถูกจับ เขาก็รวบรวมผู้ชายภายในบ้านของตน สามร้อยสิบแปด คน ออกไปช่วยโลทหลานชายของเขา แล้วก็เขาได้ชนะศัตรูและช่วยโลทกลับออกมาได้พร้อมคนและทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ อับราฮัมกับแมคคิเซเดก แมคคิเซเดกนะคะ หลังจากชัยชนะ หลังจากชัยชนะ อับราฮัมก็ได้รับการต้อนรับจาก เมลคิเซเดกกษัตริย์แห่งซาเลมและปุโรหิตนะคะของพระเจ้าสูงสุด เมลคิเซเดกอวยพรอับราฮัม แล้วอับราฮัมก็ได้มอบหนึ่งในสิบ ของทรัพย์สินที่ได้ทั้งหมดนะคะให้กับเมลคิเซเดกนี่ก็คงจะเป็นที่มาของอการที่การบริจาคสิบลดหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เรามีนะคะ การปฏิเสธทรัพย์จากกษัตริย์โสโดมนะคะ กษัตริย์โสโดมเนี่ยเสนอให้อับราฮัมเอาทรัพย์สินทั้งหมด แต่ให้นำตัวคนกลับคืนไป แต่อับราฮัมปฏิเสธและไม่อยากให้ใครกล่าวได้ว่าเขาร่ำรวยเพราะคนอื่นนอกจากพระเจ้า อันนี้เป็นบทที่ เรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยนะคะ ปฐมกาลบทที่ สิบสี่ เพราะว่า เราเพิ่งได้บริจาคสิบลดไป แล้วก็ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่เราชอบมากก็คือว่าเขาบอกว่า กษัตริย์โสโดมเสนอให้อับราฮัมเอาทรัพย์สินทั้งหมดไป แต่ให้นำตัวคนกลับคืน แต่ให้นำตัวคนกลับคืนไป แต่อับราฮัมปฏิเสธนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมากล่าวว่า เขาเนี่ยเป็นคนร่ำรวยเพราะคนอื่นนะคะ นอกจากกล่าวขอบคุณพระเจ้า อันนี้เป็นอะไรที่ ชอบมากเลยนะคะบทนี้ จากข้อคิดที่เราได้นะคะ ก็คือความกล้าหาญและความเสียสละของอับราฮัมที่ช่วยโลทนะคะ ความไว้วางใจในพระเจ้านะคะ อับราฮัมไม่ยึดติดกับทรัพย์สินจากมนุษย์แต่ยึดถือพระเจ้าเป็นผู้ประทาน แล้วก็ เมลคิเซเดกเป็นภาพสะท้อนของพระเยซูปุโรหิตและกษัตริย์ผู้เป็นที่อวยพรนะคะ จากปฐมกาลบทที่ สิบสี่ นะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากนี้ก็คือการที่เราเชื่อพระเจ้าไว้วางใจพระเจ้าก็จะนำความสุขมาให้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะร่ำรวยหรือยากจนก็ให้นึกถึงพระเจ้าให้มากๆนะคะ